สวัสดีครับนักเรียนครับ กลับมาพบครูกั๊บนะครับ ใน วิชาคณิตศาสตร์นะครับวันอังคาร ต่อจากเมื่อวานนี้นะครับ เราเรื่องเรียนเรื่องของ โจทย์ปัญหาร้อยละนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์และการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละไม่เกิน สาม ขั้นตอนในสถานการณ์ต่างๆนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ยิ่งเราโตไปเรื่อยๆนะครับ ความยากของโจทย์ปัญหาความยากของ การคิดวิเคราะห์มันก็จะสลับซับซ้อนไปมากยิ่งขึ้นนะครับ สมัยเราเด็กๆเราก็จะเจอแค่ขั้นเดียว โตมาป สี่ ป ห้า เราก็เจอสองขั้นป สาม ป หก มาเราก็จะเจอถึงสามขั้นนะครับ เป็นการคิดอย่างมีแบบแผนเนาะครูกั๊บบอกแล้วนะครับ วิชาคณิตศาสตร์ไม่ใช่เป็นวิชาหลัก ขนาดที่ว่าเป็นวิชาที่ขาดไม่ได้นะครับ แต่สำหรับนักเรียนที่สามารถ ที่จะเข้าถึงวิชาคณิตศาสตร์ได้ นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่ ชอบในเรื่องนี้ด้วยครูกั๊บบอกเสมอนะครับว่าคนเรานะชอบไม่เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเก่งวิชาคณิตศาสตร์แล้วจะเป็นคนดีไม่ใช่นะครับ คนที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์ไม่เก่ง แล้วบอกว่าไม่ใช่คนดีไม่ใช่นะครับครูกั๊บเถียงแน่นอนนะครับ มีเรื่องกันแน่นอนสำหรับคนที่คิดว่าเฮ้ยผมเรียนคณิตศาสตร์เก่ง ผมเป็นคนดี ผมเป็นคนเก่งที่สุดไม่ใช่นะครับ คนเรานะครับมีความชอบที่แตกต่างกันนะครับ มีความ ถนัดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เราได้ได้เจอนะครับ เนื้อหาวิชาที่เราได้เจอบางคนไม่ได้ชอบเลยนะครับ แต่ครูกั๊บพยายามกำลังจะต้อง สอนนักเรียนว่า วิชาเหล่านี้นะครับสำคัญในภายภาคหน้านะครับ เป็นพื้นฐานสำคัญนะครับ เป็นวิชา ความรู้ความสามารถทั่วไป ซึ่ง ภาษาไทยคณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็นวิชาหลัก ในในเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่วิชาหลักใช้คำว่าเป็นวิชาที่ เป็นวิชาที่เป็นวิชาตรรกะนะครับ เป็นการคิดแบบมีเหตุผลนะครับ เวลาที่เขาจะรับสมัครงานหรือสอบเข้าเรียนต่อหรือสอบเข้าทำงานนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะดูวิชาสองวิชานี้เป็นหลักก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูเรื่องความสามารถที่พวกเราถนัด เช่นคนที่ถนัดด้าน ว่าความอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรียนไปสอบเป็นนิติกรอะไรเงี้ยก็จะต้องผ่าน คณิตกับภาษาไทยภาษาอังกฤษก่อนเป็นอันดับแรก แล้วจึงไป ไปไปสอบในสิ่งที่ตัวเองถนัดเพื่อไปทำงานอีกขั้นตอนหนึ่งโอเค นอกเรื่องแล้ว <coughs> วันนี้ไม่อยากจะให้คลิปนั้นยาวเหมือนเมื่อวานนะครับ พยายามจะให้สั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้อ่ะเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกัน จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ต้องการให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาร้อยละ ไม่เกินสามขั้นตอน หาคำตอบและตรวจสอบความถูกต้อง หรือความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้นะครับอ่ะไม่รอช้านะครับ มาดูความหมายครับ ร้อยละสามสิบของนักเรียนในห้องเรียนเป็นนักเรียนชาย นะครับคำว่าร้อยละนะครับ <coughs> ฟังครูกั๊บนะคำว่าร้อยละเนี่ยพูดถึงอะไรนักเรียน พูดถึง ส่วนหนึ่งร้อยชัดเจนมากเลยข้อนี้เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงว่ามีนักเรียนชายมีนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยคนจะมีนักเรียนชายสามสิบคนครูถามว่าเราก็มองภาพต่อไปได้อีกว่าทั้งห้องเราอ่ะมีผู้ชายไปแล้วสามสิบอ่ะมีในหนึ่งร้อยคนอ่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนหญิงเหลือกี่คนเหลือเจ็ดสิบคนหามาจากอะไรจริงๆแล้วหามาจากนักเรียนทั้งหมดลบกับนักเรียนชายแค่นั้นเองจบถูกไหมเอาต่อ มีนักเรียนสอบผ่านวิชาคณิตศาสตร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันหมายถึงอะไรพูดถึงคำว่าเปอร์เซ็นต์พูดถึงคำว่าร้อยละเราพูดถึงคนหนึ่งร้อยคนสิ่งของหนึ่งร้อยสิ่งทุกอย่างต้องเป็นหนึ่งร้อยหมดถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์และร้อยละเพราะฉะนั้นมีนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยคนสอบผ่านกี่คนหนึ่งร้อยคนเพราะผ่านตั้งกี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นครูกัฟถามต่อ ครูกัฟถามต่อว่าถ้าสมมุติมีนักเรียนผ่านสี่สิบขอโทษมีนักเรียนสี่สิบคนผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าผ่านกี่คน ก็ผ่านหมดเลยสี่สิบคนถูกต้องเปล่า ก็ผ่านหมดเลยสี่สิบคนถูกต้องเปล่าเออ ครู แล้วครูรู้ได้ไงอะ ว่า เป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งสี่สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราจะค่อยๆมาดูกัน อ่าดูใช้น้ำมันไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันทั้งหมด ใช้ไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครูถามว่าของน้ำมันทั้งหมดจริงๆแล้วน้ำมันทั้งหมดมีเท่าไหร่หนึ่งร้อยมันคือสี่สิบส่วนเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบส่วนหนึ่งร้อยเหลือน้ำมันอีกสิบแปดลิตรเดิมมีน้ำมันทั้งหมดกี่ลิตร ถูกไหม มาดูโจทย์ข้อนี้กันดีกว่า น่าสนใจมากๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้น้ำมันไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือน้ำมันกี่เปอร์เซ็นต์ลูกเหลือน้ำมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกเปล่า และคำว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอะไรอ่ะหมายถึงว่าน้ำเดเหลือน้ำมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เดิมมีน้ำมันเท่าไหร่หนึ่งร้อยลิตรถูกเปล่า ถูกเปล่าเกิดอะไรขึ้นล่ะทีเนี้ย เกิดอะไรขึ้นเทียบอะไรได้บัญญัติไตรยางศ์ได้เพราะอะไรเพราะว่าเหลือน้ำมันหกสิบลิตรเดิมมีน้ำมันหนึ่งร้อย ลิตรถูกต้องไหมและถ้าสมมุติเหลือน้ำมันสิบแปดลิตรเพราะเขาบอกเหลือสิบแปดลิตรเหลือสิบแปดลิตรแล้วเดิมมีน้ำมันเท่าไหร่ ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยการนำสิบแปดคูณหนึ่งร้อยหารหกสิบครูกัฟครับพวกผมน่าจะงงแน่เลยเพราะว่า ครูกัฟไม่เคยสอนพวกผมแบบนี้ครูกัฟ รบกวนไปเขียนให้พวกผมได้ไหมได้ ต้องได้ย่อมได้ ต้องได้ย่อมได้มาดูกัน ใจเย็นๆเดี๋ยวครูกัฟ ขออนุญาต เพื่อไม่ให้งง เอ๊ะ ใช่ไหมเนี่ย โจทย์ อ่ะใช่ ใช้น้ำมันไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำมันทั้งหมด แล้วเหลือน้ำมัน สิบแปด ลิตร เดิมมีน้ำมันทั้งหมดกี่ลิตร นะครับ ความหมายเขาถามหาน้ำมันอะไร น้ำมันเดิม ว่ามีทั้งหมดกี่ลิตร แต่อันนี้บอกว่าเหลือเท่าไหร่ เหลือ สิบแปด ลิตร เราจะต้องดูความหมายให้ดีนะครับ เขาบอกว่าเหลือ สิบแปด ลิตร นั่นแสดงว่าอันนี้มันใช้ไปแล้ว สี่สิบ นะ เหลือ สิบแปด สิบแปด ลิตรนี้มีความหมายว่าอะไรลูก จริงๆแล้ว จริงๆแล้วเหลืออะไรลูก เหลือน้ำมันเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ ใช้ไปแล้ว สี่สิบ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบ เปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ คำว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าถ้าเหลือน้ำมันเท่าไหร่ เหลือน้ำมัน หกสิบ ลิตร เดิม มีน้ำมันเท่าไหร่ เดิมมีน้ำมัน หนึ่งร้อย ลิตร อ่ะ หยุด สต็อป ตรงนี้ก่อน เรากำลังขยายความหมายของคำว่าเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมครูกั๊บไม่ใช้คำว่าไอ้ใช้แล้วล่ะครับ เพราะว่าสิ่งที่โจทย์ให้เรามา มันพูดถึงน้ำมันที่ทำไม มันพูดถึงน้ำมันที่ทำไม ตอบพร้อมกันตอบให้คนข้างบ้านชื่นใจ มันพูดถึงน้ำมันที่เหลือ เราเลยต้องพลิกแพลงให้ได้ ว่าเราสมควรนำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาใช้หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาใช้ เขาพูดถึงเหลือ เราก็ต้องพูดถึงคำว่าเหลือในเปอร์เซ็นต์ด้วยเหมือนกัน ถูกไหมครับ เราวิเคราะห์ไปแล้วใช้ไปแล้ว สี่สิบ เราก็เหลือ หกสิบ เพราะฉะนั้น หกสิบ ลิตร หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงอะไร เหมือนถึง หกสิบ ลิตร เดิมมีน้ำมัน หนึ่งร้อย ลิตร เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่โจทย์กำหนดเราบอกว่า แล้วถ้ามันเหลือ สิบแปด ลิตรล่ะ ไอเดิมมีน้ำมันทั้งหมดกี่ลิตร เห็นไหมครับ ข้างหน้าเหมือนกัน หน่วยเหมือนกัน ข้างหลังสุดท้ายเป็นคำตอบ หาคำตอบ เทียบบัญญัติไต่อย่าง หนึ่ง สิบแปด ลิตร คูณ หนึ่งร้อย หาร หกสิบ เห็นศูนย์ตัดศูนย์ สิบแปดกับหก โอ้โห สบายเลย หกอะไรได้หก หก หนึ่ง หก หก สาม สิบแปด สาม คูณสิบ เป็น สามสิบ ลิตร คือคำตอบหน้าครูกั๊บบังอีกแล้ว ใช่หรือไม่ หน้าครูกั๊บบังอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้หน้าครูกั๊บบังอีกแล้ว ใช่หรือไม่ มันน่าจะใช่แหละครูกั๊บ หน้าครูกั๊บบังอีกแล้ว เห็นไหมครับ วิเคราะห์สองขั้นตอน วิเคราะห์ความหมายให้ออกก่อนแล้วจึงนำมาใช้ นะครับพยายามย้ำคิดย้ำทำเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เสมอ อ่านะครับพยายามย้ำคิดย้ำทำเรื่องของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เสมอครูกัฟใช้คำนี้ด้วยนะใช้คำว่าเสมอนะครับ ข้อนี้ไม่มีพื้นที่ให้ครูกัฟเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา อ่ะอ่านโจทย์พร้อมกันครับ หนึ่งสองสาม โอ้โห ครูกัฟมันมองไม่เห็นนะใช่ไหม กัฟขอโทษครับ โอ้ โอ้ ว่าเป็นไงได้หน้าครูกัฟเป็นอย่างนี้นะอ่ะ ผลสำรวจจากการเดินทางเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนสี่ร้อยคนของโรงเรียนทั้งหมดสี่ร้อยคนนะครับพบว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดเดินทางโดยใช้รถจักรยานยนต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดใช้เดินทางด้วยรถยนต์โจทย์ถามว่ามีนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนโดยใช้จักรยานยนต์มากกว่านักเรียนที่เดินทางมาใช้รถยนต์กี่คน ง่ายเลยทีนี้ นะครับให้มาสองอันอยู่แล้วเขาบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้รถยนต์ขอโทษ สามสิบ ร้อยละสามสิบเป็นรถจักรยานยนต์ร้อยละยี่สิบห้าเป็นรถ มอ เป็นรถยนต์ เขาถามว่าไอ้รถยนต์มันมากกว่าอยู่แล้วอ่ะร้อยละสามสิบมันมากกว่าร้อยละยี่สิบห้าอยู่แล้วใช่ไม่ใช่ นะครับถ้าเจอโจทย์ปัญหาที่มีจำนวนคนแบบนี้นะครับถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านักเรียนเอาร้อยละมาลบกันเลยครับ นักเรียนเอาร้อยละมาลบกันเลย นักเรียนเอาร้อยละมาลบกันได้เลย นะครับร้อยละข้อนี้คือเท่าไหร่ลูกร้อยละที่มากกว่าคือร้อยละขอโทษนะร้อยละที่มากกว่าคือร้อยละเท่าไหร่ครับ คือร้อยละ เดี๋ยวนะลูกร้อยละสามสิบร้อยละที่น้อยกว่าคือร้อยละยี่สิบห้าลบแล้วเหลือ ลบแล้วเหลือห้าครับครู ร้อยละห้าหรือห้าเปอร์เซ็นต์ครับครู นี่คือสิ่งที่ครูกัฟถามหาพวกผมอยู่และครูกัฟลองสอนให้พวกผมลบครับ ถูกไหมครับ ต่อนะ ต่อนะครับเมื่อเจอคำถามที่อยู่ใน ครูกัฟอธิบายแบบนี้เลยนะถ้านักเรียนเจอสถานการณ์เจอคำถามที่อยู่ในอยู่ในสถานการณ์เดียวกันแต่ถามหาว่า ร้อยละมันมากกว่ากันไหมนักเรียนลบทันทีครับร้อยละลบกันเลย ลบกันเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์ คือห้าส่วนหนึ่งร้อย ถูกไหมครับ ของนักเรียนทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดมีกี่คนนักเรียนทั้งหมดมีสี่ร้อยคนครับเห็นศูนย์ตัดศูนย์เห็นศูนย์ตัดศูนย์ ห้า สี่เป็นเท่าไหร่ครับห้า สี่เป็นยี่สิบจบครับ ตอบได้ทันทีเลยคือยี่สิบคน ครูครับครับ เรียนผ่านทีวีมันโหสามหน้าสี่หน้ามันยังไม่จบเลยครับ เอาวิธีนี้ไปใช้ทุกอย่างจบทุกอย่างง่าย นะครับทุกอย่างจบทุกอย่างง่าย นะครับอ่ะต่อนะครับ <coughs> ต่อนะเรื่องนี้ง่ายเลยนะนะครับพอเรื่องนี้ง่ายปุ๊บ เรื่องนี้ง่ายปุ๊บนะครับขออีกหนึ่งตัวอย่างแล้วจบกัน จบกันจริงๆเปล่าไม่จริงนะครับมีกันบ้านด้วยวันนี้ นะ เดี๋ยวครูกราฟหาโจทย์แป๊บนึงลูก อ่ะ พาวใจ พาวใจมีดินสอสองร้อยแท่ง นำไปบริจาคสี่สิบห้าแท่ง ขอโทษนำไปบริจาค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดินสอทั้งหมด ดูให้ดีนะมันจะต่างจากข้อเมื่อกี้นี้เพราะมันไม่ได้อยู่ในเรื่องเดียวกันเพราะอะไรและแบ่งให้น้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนดินสอที่เหลือ เห็นไหมครับมันไม่เหมือนข้อเมื่อกี้นี้ข้อเมื่อกี้นี้บอกถึงนักเรียนทั้งหมด มีคนมาใช้จักรยานเท่านี้มีคนมาใช้มอเตอร์ไซค์เท่านี้นะครับแต่ข้อนี้ไม่เหมือนเพราะว่าไอ้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกนะครับต้องคิดให้ได้ก่อนเพราะอันที่สองเขาพูดถึงอะไรลูกอันที่สองเขาพูดถึงแบ่งให้น้องจากดินสอที่อะไร ที่เหลือ ถูกไหม ที่เหลือเราก็จะต้องมาหาอะไรกันก่อนมาหาไอ้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก่อนเนี่ยของดินสอทั้งหมดเนี่ยนำไปบริจาค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นำไปบริจาค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครูถามว่าจริงๆแล้ว เมื่อนำไปบริจาค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ นำไปบริจาค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ตอบ เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องพยายามตีความหมายให้ออกเพราะฉะนั้น เหลือหลังจากไปบริจาค ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ ห้าสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับ สองร้อย เห็นศูนย์ตัดศูนย์เห็นศูนย์ตัดศูนย์ สองเท่าของ ห้าสิบห้า คือ หนึ่งร้อยสิบ เพราะฉะนั้นหลังจากไปบริจาคเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ เหลือ หนึ่งร้อยสิบ ไอ้เหลือ หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยแบ่งให้น้องเท่าไหร่ แบ่งให้น้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พาวใจจะเหลือดินสอเขาถามหาเหลือ แบ่งให้น้องไป ยี่สิบ พาวใจเหลือดินสอกี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาใช้ครับ พาวใจเหลือดินสอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ แปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ของดินสอที่เหลือเหลือเท่าไหร่ เหลือ หนึ่งร้อยสิบ เห็นศูนย์ตัดศูนย์เห็นศูนย์ตัดศูนย์ ถูกต้องไหม เหลือแค่ แปด คูณกับ สิบเอ็ด แปด สิบเอ็ด เป็น แปดสิบแปด แท่ง เพราะฉะนั้นนี่คือดินสอที่พาวใจทำไมเหลือ เห็นไหมครับ ถึงจะมี สอง ขั้นตอน สาม ขั้นตอนแต่เราให้ความหมายของเปอร์เซ็นต์ได้ถูกต้อง ง่าย ครูกัฟครับ วิธีคิดวิธีทำ บางคนที่เขาสอนนะเขาไม่เห็นสอนเป็นครูกัฟเลยครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะครับ ไม่เป็นไร ขอให้ ขอให้อะไรครับ ขอให้ วิธีที่เราไปเซเว่น ขอให้วิธีที่เราทำงานของเราเนี่ย มันมีไม่เหมือนกันไม่เป็นไร ขอให้คำตอบเนี่ยถูกต้อง เปลี่ยนวิธีการคิดหนึ่งมีวิธีการที่ครูกัฟให้ไป เป็นวิธีการที่ครูกัฟคิดไว้แล้วว่ามันง่ายมากๆนะครับ นักเรียนลองพยายามนะครับ ไม่เข้าใจขอให้กลับไปย้อนดูอีกหนึ่งครั้ง เข้าใจแล้วเนี่ย เข้าใจแล้วนะครับ เข้าใจแล้วก็ อืม เข้าใจแล้วมันก็จะง่ายนิดหนึ่ง นะครับ เข้าใจแล้วมันก็จะง่ายนิดหนึ่ง ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ย้อนไม่เข้าใจจริงๆ ถามหาครูกัฟก็ได้นะครับ การบ้านวันนี้นะครับ มีอยู่สองข้อใหญ่เยอะเลยแหละ การบ้านวันนี้นะครับ การบ้านวันนี้เยอะเลยแหละนะครับ มีสองข้อใหญ่นะครับ ในหนึ่งข้อก็จะมีเจ็ดข้อย่อยกับอีกเก้าข้อย่อยนะครับ เดี๋ยวอาจจะมองไม่ชัดเจน เดี๋ยวครูกัฟส่งลิงก์แบบฝึกหัด เดี๋ยวครูครูกัฟส่งรูปแบบฝึกหัดให้ใน Facebook ส่วนตัวของห้อง แล้วก็ไลน์ส่วนตัวของห้องเรานะครับ ใครไม่เข้าใจให้ย้อนดูคลิปวิดีโออีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้ สามารถโทร inbox ไลน์เข้ามาถามครูกัฟได้ วันนี้พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน ช่วงเช้าอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับวันพุธโอเค วันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ บ๊ายบาย